ครับก็มาดู ส่วนที่ยิงไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดหรือ มันเบลอนะครับโดยการที่เราตั้งความเร็ว เร็วมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถยิงซ้ำได้นะครับโดยสั่งคำสั่งยิงซ้ำเลยครับที่เดิม นะครับ แต่มันก็จะยิงซ้ำตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ถ้าเราไม่ไปเคลื่อนชิ้นงานก่อนนะครับอย่าเคลื่อนชิ้นงานครับ อันนี้ speed ที่ 1,000 นะครับ feed rate ก็ 4,000 ครับ มันก็จะวิ่งไปช่วงที่วิ่งไปยิงก็วิ่งด้วยความเร็ว 4,000 นะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ตอนเขียนก็ 1,000 นะครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะ เที่ยงตรงอยู่นะครับก็ยิงที่ตำแหน่งเดิมไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม